สวัสดีครับ สวัสดีครับผม AeAuthen นะครับ แล้วก็ The Monkey นะฮะ มือเบสของผมชื่อแชมป์จำชื่อไม่ได้ แชมป์นะครับ มือเบสของผมนะฮะ มีมือกีตาร์ชื่อพี่ป๊อปนะครับ มือกลองชื่อพี่ทูนนะครับ ผมเองชื่อเอนะฮะ เพลงนี้ที่ผมจะเล่นนะครับ ชื่อเพลงว่าแค่ตอนนี้นะครับผมเชิญรับฟังครับ
กลับมาอยู่คนเดียวอีกครั้ง เดินอยู่บนเส้นทางเดียวดาย จากที่เคยมีเธอข้างกาย แต่วันนี้เปลี่ยนไป กลับมาอยู่กับวันเหงาเหงา วันที่เราต้องเดินลำพัง จากที่เคยมีเธอร่วมทาง แต่วันนี้เปลี่ยนไป รู้ว่าชีวิตต้องเจอการเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกวัน และฉันก็เข้าใจ ใครจะรักทันที่มาบอกกันว่าหมดใจ ก็คงต้องใช้เวลาบ้างเพื่อจะลบเลือนเรื่องที่ผ่าน และคงมีสักวันที่จะอยู่คนเดียวไว้ แค่ตอนนี้เท่านั้นที่ฉันขอจมอยู่กับความหลังที่เคยมีเธออยู่ อยากคืนนี้ได้ไหมที่ฉันขอกอดเธอไว้ ไม่นานหรอก แค่ตอนนี้เท่านั้นที่ฉันขอหลับตาไป กับความฝันที่ยังมีเธออยู่ อยากคืนนี้ได้ไหมได้โปรดกุมมือของฉันไว้ให้นานอีกนิดหนึ่ง ให้พอได้ทำใจ ผ่านไปกับวันเหงาเหงา เหลือแค่เราที่โอบก้าวผ่าน อาจจะเคยมีเธอเป็นทุกอย่างแต่วันนี้ ไม่เป็นไร ก็รู้ว่าชีวิตต้องเจอการเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกวัน และฉันก็เข้าใจ แต่ใครจะรับทันที่เมื่อมองกันไม่หมดใจ มันคงต้องใช้เวลาบ้างเพื่อจะลบเลือนเรื่องที่ผ่าน และคงมีสักวัน ที่จะอยู่คนเดียวไว้ แค่ตอนนี้เท่านั้นที่ฉันขอจมอยู่กับความหลังที่เคยมีเธออยู่ อยากคืนนี้ได้ไหมที่ฉันขอกอดเธอไว้ ไม่นานหรอก แค่ตอนนี้เท่านั้นที่ฉันขอหลับตาไปกับความฝันที่ยังมีเธออยู่ อยากคืนนี้ได้ไหมได้โปรดกุมมือของฉันไว้ ให้นานอีกนิดหนึ่ง ก่อนปล่อยมือจากไป
ขอบคุณมากครับ เสียงปรบมือคือกำลังใจที่ดีที่สุดสำหรับผมนะครับ เพลงต่อไปครับชื่อเพลงว่าเวลาไม่อาจหวนคืนนะครับ เพลงนี้ผม ได้แรงบันดาลใจจาก วงนั่งแท็กซี่จากลาดพร้าวนะครับ ผมไปกินกาแฟร้านเขาแล้วผมเขียนเพลงนี้ขึ้นมานะครับผม คนเรา เราก็รู้นะทุกคนนะครับว่าโลกนี้ไม่สามารถย้อนกลับไปเมื่อวานได้นะครับ มีเงินเท่าไหร่ก็ไม่สามารถย้อนได้นะครับ เพราะฉะนั้น ทำทุกๆนาทีนะครับของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับผมบอกตัวผมเองนะ เวลาไม่อาจหวนคืนครับผม
คิดถึง คนที่อยู่แสนไกล คิดถึง เธอนั้นอยู่ที่ใด เฝ้า คอย ให้เธอกลับ มา เฝ้าคอย ให้เธอย้อนมา อยากย้อน เว ลา กลับไป แก้ไข เรื่องวันวาน ก็ รู้ ว่าเว ลา ไม่อาจย้อน คืนมา คิดถึง คนที่อยู่แสนไกล คิดถึง ไม่รู้เธอหายไปไหน เฝ้า คอย ให้เธอกลับ มา เฝ้า คอย ให้เธอย้อนมา ย้อน เว ลา กลับ ไป แก้ไข เรื่องวันวาน ก็รู้ ว่าเวลา ไม่อาจย้อน คืนมา ย้อน เว ลา กลับไป แก้ไข เรื่องวันวาน ก็รู้ ว่าเว ลา ไม่อาจย้อน คืนมา เราทุกคนต่างรู้ ว่าเวลาไม่อาจย้อน คืนมา เราทุกคนก็มักพูดว่า อยากย้อน ไป วันนั้น แค่นั้น ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ AeAuthen นะคะ เดี๋ยวเรามาฟัง commentator เลยค่ะ พี่แมวค่ะ ว่ายังไงบ้างคะ
ชอบทั้งสองเพลงเลยนะครับ ผมว่าเป็นเพลงที่มี ในแง่ของ ความเป็นดนตรีความเป็นนักดนตรีอ่ะ มันก็มีส่วนผสม ที่พูดง่ายๆว่าพูดภาษาพวกเราแล้วกันคือไม่ใช่บอกว่าป๊อปขายอย่างเดียวนึกออกไหมไม่ใช่เอาตลาดอย่างเดียว แต่มันก็มีความเท่ในรูปแบบของ modern rock ที่นักดนตรีอยากจะทำอยู่ด้วยในขณะเดียวกันคุณก็มี sense ทางด้านการตลาดอยู่ด้วยที่จะแต่งเนื้อหาแล้วก็ทำนองเพลงที่มันติดหูง่ายแบบนี้ แล้วก็การเรียบเรียงที่มัน support เนื้อหามันไม่เกิน บางวงเนี่ยเนื้อหาก็เขียนมาดีนะ เรื่องราวเขียนมาดี แต่ว่าเรียบเรียงดนตรีซะกลบเรื่องราวไปหมดเลยอะไรเงี้ยแต่พวกคุณทำได้ดีนะฮะอันนี้ขอชื่นชม เพลงนี้ รู้สึกว่าเดี๋ยวนะเพลงแรกอะเพลงแรกพี่ว่าอันนี้เป็นความคันของนักดนตรี พี่ว่าถ้ามันเพิ่มลีลาดนตรีอะไรอีกนิดนึงเนี่ยมันก็น่าจะเท่ได้อีกอะไรเงี้ยไม่ใช่ข้อผิดพลาดนะฮะมันก็แค่แบบว่าไอเดียเล็กๆน้อยๆโดยรวมเนี่ยวงนี้แทบจะไม่มีอะไรที่จะติเลย
อ่า ครับ
นักร้องเสียงดีมากนะร้องมีพลัง
อืม
ระวังโน้ตสุดท้ายไอ้ตรง คืนมา ที่มันจะไม่ถึงไงมามันบอกคนเน้นบอกว่ากางเกงตุงเลย มามันจะมาเปล่าวะอะไรเงี้ยเฮ้ยแต่ว่าเป็นเพลงที่ structure แปลกมากฮะเพลงที่สอง คือมี verse หนึ่งแล้วก็ hook เลย แล้วเสร็จแล้วมันก็ย้อนอีกทีนึง
แล้วก็วน
คือ แล้วทำได้อารมณ์
อ่า
นะอันนี้เป็นข้อดีอันนี้ขอชื่นชมครับวงนี้ผมเชื่อว่า เรื่องของยอดวิวเรื่องของอะไรต่างๆผมว่าไม่น่าจะน้อยเลยนะครับเพราะ เขามีมาแล้วใช่นี่ผมแบบคอมเมนต์แบบผมไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับวงเลยนะฮะว่าวงไหนโพสต์เพลงแล้วหรือเปล่าหรือยังไงผลตอบรับเป็นยังไงผมไม่มีเลย
พี่แมวไปใบหวยดีกว่า
มาดู ฮะ
วงนี้เยอะ
จริงปะ
จริงจริง
พอดูตามฟังแล้วเนี่ย sense ที่เราสัมผัสได้รู้สึกว่าเฮ้ยวงนี้ มันโดนอะมันโดน เอาของคนอื่นเลย
ครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม วงนี้อายุวงนานยังครับ ทำวงกันนานยังครับผม
โอ้นานแล้วครับ ผมเรียกเขามาช่วยครับ
ยังไงนะฮะ
ผมเรียกพี่ๆเขามาช่วยครับ จริงๆแล้วผมคนเดียวครับผมทำคนเดียวแล้วก็ผมรับพี่เขามาซ้อมอะไรเงี้ยผมกลัวมาเล่น
เอาเหรอฮะ เพื่อ
folk song คนเดียวแล้วมันหงอยๆไง
อ๋อเพื่องานนี้หรือว่าเพื่อก่อนหน้านี้ครับ
เพื่องานนี้ เพื่องานต่อไปเพื่องานนี้ครับ
แล้วก็จะเป็นวงนี้ยาวเลยป่ะฮะ
ก็น่าจะใช่ครับ
เพราะว่าเป็นวงที่เล่นกันชัวร์มากเลยครับ คือ balance วงดี sound ดีอะไรก็ดีไปหมดเลยฮะ ผมชอบทั้งสามคนสำหรับนักดนตรีนะครับส่วนนักร้องพี่ร้องดีอยู่แล้วล่ะฮะครับผม แล้วก็พี่ก็คือแสดงว่าพี่เอใช่ไหมฮะ พี่เอก็คือ
เรียกน้องก็ได้ครับ
AeAuthen นี่คือก็คือทำเรา เขียนเพลงเองทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
AeAuthen พรหมินทร์
ใช่ใช่
หัวใจดำผมมันเท่พี่
คนละเพลง
นี่ผมว่าจะไม่ตลกอะนะ คือผมชอบเอาเรื่องของการเล่นนะครับ โอ้โหผมแตะไม่ได้เลยผมชอบมากครับ ชอบทั้งสามท่านเลยฮะพี่มือกลองมือขวาพี่จ้าบมากเวลาลงแผ่นครับเท่มากครับ แล้วก็เพลงครับเพลงแรก คือเพราะอยู่แล้วแหละอย่างที่พี่แมวบอกเนาะเขาแบบเขาทำเพลงดีเป็น modern rock ที่ดีนะฮะแต่ผมไม่รู้ผมติดอะไรในเพลงแรกที่มันอีกนิดเดียวมันจะไปสุดมันจะสุดทางของมันนะสุดทางอีกสุดทางแบบถูกต้องของมันนะฮะ สุดทางยูเลกาอะไรเมื่อกี้ของพี่เขานะฮะยังเกือบจะยูเลกาแล้วฮะ
เออ
ไม่รู้ว่าเป็นที่เนื้อเพลง หรือว่าเป็นที่เรียบเรียง แต่เมื่อกี้พี่แมวไกด์มาว่าอาจจะเป็นที่เรียบเรียงหรือเปล่า อาจจะมีลีลาบางอย่างที่ทำให้เนื้อโผล่ขึ้นมาหรือไม่อันนี้ผมไม่กล้าการันตีว่าเป็นที่ตรงไหนเดี๋ยวลองไป เช็คดูอีกทีก็ได้ครับผมอาจจะเป็นที่เรียบเรียงหรือว่าเนื้อก็ได้ที่ถ้าคมขึ้นได้หรืออะไรเพราะว่าทำนองเนี่ย ผมการันตีได้ว่ามันเพราะแล้วเพลงแรกอะครับ ส่วนเพลงที่สองไอ้ร้านกาแฟลาดพร้าวอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อเพลงนะใช่ไหมฮะ
ร้านกาแฟนี้อยู่ที่เชียงคานครับ
อ่ะ
ชื่อวงนั่งแท็กซี่จากลาดพร้าวเขาเป็นวง นั่งแท็กซี่จากลาดพร้าวเพลงเขาเพราะอยู่
อ๋อ เป็นชื่อวง
ใช่ครับ ผมไปทำเพลงกับเขา
แล้ว อ๋อแล้วนี่คือเพลงเขา
ไม่เพลงผม
แต่ไปทำเพลงกับเขา
ให้เขาช่วยทำผมมีอุปกรณ์ครับ
คือจริงๆไม่น่าเล่าไงไม่น่าเล่ามันงง
อ๋อ ผมก็นึกว่า ผมก็งงว่าเอาละเว้ยกาแฟแล้วผมก็ฟัง
ผมไม่มีอุปกรณ์ผมไปนั่งฟังครับนั่งกินกาแฟเนี่ยครับก็เลยเขียนเพลงเล่นกีตาร์แล้วก็เขียน
อ๋อประมาณว่าเล่าว่าทำกับวงนี้แก๊งนี้ใช่ไหมครับ
แล้วเล่าทำไม
โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ เพลงนี้ผมชอบมากกว่าเพลงแรกครับลงตัวกว่าเยอะมาก dynamic เจ๋งมาก
ครับผม
ตอนท้ายที่หุบลงไปก็โคตรเท่เลยตอนท้ายนะที่หุบมาปุ๊บแล้วก็ชาร์จป้างต่ออะไรเงี้ย เพลงนี้ไม่ต้องพูดอะไรผมว่าวงนี้เหลืออย่างเดียวคือไปออกเทปซะให้จบๆไปดีกว่า
โอเคครับ สวัสดีพี่ๆนะครับ ผมโน้ตไว้เป็นความชอบเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ มี อาทิตย์เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เล่าให้พี่ๆฟังแล้วกันก็คือ อย่างแรกผมชอบวงที่เป็น 3 ชิ้นอยู่แล้ว 3 ชิ้นแล้วผมก็เห็นพี่มาเป็น ชายหนุ่มหน้าเข้ม เราก็ทางเดียวกันแถมชื่อเหมือนกันด้วยนะครับเอนะ พี่ๆสามคนผมไปโฟกัสที่พี่ที่เป็น 3 ชิ้นด้านหลังมากกว่าว่า เข้มขนาดนี้แล้วฝีมือจะขนาดไหนนะฮะเล่นมาก็คือ 3 ชิ้นมัน ถ้าไม่แน่นจริงมันเอาไม่อยู่อยู่แล้ว แต่ทีนี้คือ
มีคนแอบอมยิ้มว่ะ
<laughs> มันแน่นนะฮะแน่นพี่มือกลองนี่แน่นปักเลยปักเลยนะฮะ
ตัว
โดยเฉพาะเพลงที่สองยิ่งแบบ ผมฟังนี่คือโอ้โหทะลุ เข้ามาในโสดชอบนะครับ แล้วก็ ผมโน้ตไว้ว่า Back to Black คือเนื้อเพลงสองเพลงที่พี่เขียนคือความเป็นหม่นเศร้าอ่ะมันเป็นร็อกที่เศร้า เห็นหน้าเข้มๆแบบนี้กูก็อกหักเป็นเว้ยอะไรเงี้ยมันได้มันเป็นทางของทางพวกพี่นะฮะแล้วก็ Back to Basic อย่างที่บอกคือ 3 ชิ้น แล้วพอฟังจบผมนึกถึง ระหว่างทางนะผมนึกถึงวงดนตรี 3 ชิ้นในยุครุ่งเรืองยุค 90 2000 ซึ่งในยุคนั้นมันจะมีเยอะมาก ที่แบบเล่นดีๆ ทั้งออกค่ายใหญ่ค่ายเล็กค่ายน้อย แม้แต่ บอดี้สแลมก็มาจาก 3 ชิ้นแบบนั้น ซึ่งผมฟังแล้วผมรู้สึกคิดถึงเพลงในยุคนั้นๆ แล้วเดี๋ยวนี้มันน้อย ดีๆ แบบนี้มันน้อยเลยอยากให้และยิ่งได้รู้ว่าอ้าวเพิ่งรวมกันไอ้บ้าเล่นดีขนาดนี้เพิ่งรวมกัน <laughs> โกหกปะเนี่ยอะไรเงี้ยเลยอยากทำต่อแล้วก็เอาให้แม่งแบบ ดนตรีแบบนั้น character แบบนั้นความสุขแบบนั้นกลับมา กับคนฟังเพลงคนดนตรีนะครับกับ3ชิ้นที่แม่งเท่ๆเจ๋งๆเสียงเพราะๆเนื้อหาโดนๆใช่เลยครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ อ่ะเดี๋ยวผมเล่าให้พี่ๆสามท่านฟังก็คือคุณเอเขาเคยไป meeting กับเราแล้วครั้งหนึ่งวันนั้นปอยพอดเทจ ไปนั่งฟังแล้วปอยก็ให้ comment ว่า เพลงแรกนะที่ลัสซี่แบบรู้สึกว่ามันอะไรอีกอย่างหนึ่งปอยเขาบอกว่า มัน hook เยอะไป อ่า มัน hook แล้ว hook อีก hook แล้ว hook อีกอะไรเงี้ยประมาณนั้นก็เลยมาเล่าให้ฟังครับ ไหนๆพูดเรื่องนี้ผมก็พูดเรื่องเพลงที่สองไปเลยคือความรู้สึกของผมกับเพลงที่สองคือจริงๆแล้วไม่ได้ว่าอะไรคือเพลงอะเพราะอยู่แล้วแต่รู้สึกว่า มันยาวจัง แต่ว่าความยาวของเพลงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิดพิงฟอยโคตรยาวเลยแต่ผมโคตรชอบเลยเป็นวงโปรดเลย แต่ว่าเราจัดที่จัดทางให้มันสักหน่อยคืออันนี้ของเรามันเพลงเศร้าเพลงเพราะไงแล้วมันไปแบบนั้นทั้งเพลงอ่ะ มัน นิดนึงอ่ะนิดนึงแล้วก็ ที่ผมโน้ตไว้นะครับ เพลงแรกเนี่ย ตรงคำว่าเปลี่ยนไปตอนที่ยังไม่ขึ้นสูงนะ ผมรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปที่ร้องต่ำอ่ะมันต่ำลงไม่ถึงผมก็เลยรู้สึกว่าอาจจะต้องเพิ่มคีย์อีกนิดนึงหรือไม่เราก็ต้องฝึกให้ร้องต่ำให้ถึง แต่ว่าพอท่อนร้องสูงมันได้อยู่แล้วล่ะถ้าเราเพิ่มคีย์ขึ้นไปแล้วเราร้องสูงก็มันก็น่าจะทำให้เพลงพีคขึ้นก็อย่างนี้แหละครับแล้วก็ จะบอกว่ามือกีตาร์โคตรชอบเลย ครับเท่ดีเล่นเหนียวมากเล่นหนึบมากผมนึกไปถึงวงหลายวงที่เล่น3ชิ้น แล้วเล่นดีๆแล้วผมก็เลยนึกไปถึงมือกีตาร์บางคนที่แบบว่าเล่น3ชิ้นแล้วก็มึงมองอะไรกู <laughs> ผมหมายถึงคุณนั่นแหละ ผมหมายถึงลัสซี่นั่นแหละลัสซี่ถ้าเกิดใครไปฟังเพลง Tattoo Color ดูนะครับจะเห็นว่าเขาเล่นกีตาร์ตัวเดียวแล้ว มันยังมีบางเพลงเขา อวดเหมือนกันนะแต่เขาเปลี่ยนวิธีการเล่นทุกท่อนเลย ลองไปแกะดูจะเห็นว่าเขามีไอเดียในการถ่ายทอดออกมาที่เก๋ๆขอบคุณครับเฮ้ยนี่แปลว่าตั้งใจฟังนะ ซึ่งสิ่งนี้ผมเห็นได้จากพี่มือกีตาร์ เขาควายคนนี้ มือกีตาร์ SG คนนี้คือเพลงที่สอง จะเปลี่ยนวิธีการเล่นไปเรื่อยซึ่ง เก๋ดีว่ะ โอเคดีโดยรวมดีมากครับก็อาจจะ นิดๆหน่อยๆอ่ะแล้วก็ เกาะกันไว้สี่คนนี้เกาะกันไว้ ดีแล้วดีมากๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ